กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน ว่า FC ฝั่งไทยฝั่งลาว และก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนาชาแนลคือเก่าพี่น้อง ไป พาพี่พาน้องไปเอากุ้งกันพี่น้อง พร้อมแนวใส่เฮาเนาะ ไป ไปรับไปชมกันได้เลยพี่น้อง สิพาพี่พาน้องลงบ่อปลามื้อนี้พี่น้อง ลงหนองน้ำเนาะ ไปเบิ่งกุ้งกันเลยพี่น้อง มาลุ้นกันเลยว่าสิได้บ่เนาะ ถืกให้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ ไปพี่น้อง ตามมา มือกล้องเฮาดีๆ เด้อ มือกล้องเฮา ระวังลื่นตกน้ำเด้อ มือกล้อง มา มา ตามมาเลยพี่น้อง เฮาก็สิวางนี่ก่อนเนาะ ใส่กุ้งเฮานี่เลยพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง มารับมาชมกันได้เลย ว่าสิได้บ่พี่น้อง แตน โอ้ ได้หลายเหมือนกันนะเนี่ยพี่น้อง นี่แนวใส่กุ้งเฮาพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง นี่กุ้งเฮาเนาะ เห็นบ่ เห็นตัวกุ้งเฮาบ่พี่น้อง มาใกล้ๆ กันเลย แตน มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ มือกล้องเฮา กุ้งเฮาพี่น้อง กุ้งเฮาก็ได้หลายอยู่พี่น้อง พอได้ดอกคาบหนึ่งเนาะ กุ้งขี้ฝอยบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ สดๆ เลยพี่น้อง ตอนเที่ยงนี่ ได้กับข้าวแล้ว อยู่ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ใส่กินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเนาะ หากินอีสานบ้านเฮา บ่อปลาเฮาก็กว้างพี่น้อง กว้างพอสมควรเนาะ น้ำก็หลายหลาย วันนั้นสาวแหล่ก็มาใส่กินไปแล้วพี่น้อง ที่สาวแหล่ก้อยให้พี่ให้น้องเบิ่งหั้นแหละเนาะ มันกะถืกบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะกินกะอิ่มอยู่เนาะพี่น้อง คนเดียวเนาะ นี่กะหลายอยู่นี่ เฮากะสิใส่ไว้อีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงเฮามาเบิ่งกันอีกพี่น้อง สิเอาลงไปไว้คือเก่าเนาะพี่น้อง เอาลงไว้ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เลย พี่น้อง กุ้งเฮากะสิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไป ไปเลยพี่น้อง กลับที่พักเฮาเนาะพี่น้อง บัดนี้ได้แล้วเฮาก็สิเมือก้อยกุ้งเฮากินพี่น้อง ได้กุ้งแล้วกินเที่ยงมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวแหล่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย